ว้าว
นี่คือแสงแรกของวันนะครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ
เมื่อคืนเราก็พักกันที่นี่นะครับ พระตำหนักเขาค้อ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่บรรยากาศดีแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ และที่นี่ก็มีลานกางเต็นท์เอาไว้รองรับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ ตื่นเช้ามาเจอบรรยากาศแบบนี้เพื่อนๆว่าเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ เดินออกมาจากห้องพักก็สามารถมาเดินเที่ยวชมที่บริเวณโดยรอบพระตำหนักได้เลย บรรยากาศแบบนี้เหมาะกับการเดินชมธรรมชาติมากๆ แล้ววันนี้เฮียโอก็มีภารกิจพาครอบครัวขึ้นไปพิชิตยอดเขาย่ากันด้วยนะครับ ฐานปฏิบัติการยอดเขาย่าก็ตั้งอยู่ที่พระตำหนักเขาค้อนี่เลยนะครับ
ทางขึ้นยอดเขาย่านะครับ
เห็นแล้วแต่ตรงนี้ว่า
อ่ะนู่นนะ นู่นแหละ
เขาลูกนู้นแหละ
ลูกนี้แหละ
นั่นแหละ
แต่ว่าสูงนู่นนะครับ ตรงนี้ ทางขึ้นยอดเขาย่า ไป ลุย ยอดเขาย่านะครับ ถึงจะไม่ไกลแต่ก็ไม่ใช่เรื่องเล่น
เราไม่หนีก่อนดีกว่า
ๆเราก็เดินกันขึ้นไปเรื่อย มาดูกันว่า วันนี้ จะไปถึงทั้ง4คนไหม <laughs> อันนี้ระยะทางทั้งหมดคือ 770 เมตร แต่เส้นทางนะครับความชัน ในกล้องอาจจะดูแบบ
วันนี้
ในกล้องอาจจะดูไม่ชันเท่าไหร่แต่เดี๋ยว ดูไปเรื่อยนะครับ ชันมากๆที่นี่
มาเดี๋ยวช่วย
เคย เฮียโอก็เคยขึ้นไปพิชิตมาแล้ว1ครั้ง วันนี้ก็ กล้วยไม้ดินเนาะ เหนื่อยก็พัก
ก็วาง
ว่างก็เที่ยวเดี๋ยวก็แก่
ทางก็เปลี่ยว รับรองเด็กเบบีห้ามมาเด็ดขาด
น้องคิมนี่เก่งนะ ขนาดเป็นเด็กเบบีอะ
แฮ่
แฮ่ เบบีป่ะ
เฮ้ยไม่ใช่
ไปลุย
ไปหรือยัง
พลังดีจริง พลัง
เรายังไม่ไปถึงศาลาเลยอะป๊า
นู่นครับ ความชันก็ไปนู่นเลย
ปะ เราต้องไปกันต่อ
ครั้งนี้ต้องวัดท้าใจเลยนะครับ สองคนนี้ ขึ้นมาด้วย ดูว่าเขาจะไปสุดแค่ไหน น้องทีมพลังงานดีมาก
เจ๊เหยียบตรงที่เป็นหญ้าๆเจ๊
ไปกันต่อ
เหยียบที่ยานะลื่น
ไอ้ตรงดินเละๆดิลื่น
ห้ามเหยียบตรงดินนะอย่าไปเหยียบตรงเละๆนะป๊าป๊า
อยากกลับแล้วว่า
อย่ากลับเรามาไหนๆเราก็มาแล้วต้องไปให้ถึงแม่
เดี๋ยวเราจะคือผู้พิชิตสักครั้ง ส่วนป้ากับน้องคีมเป็นครั้งที่สองแล้ว
ใช่ อันนี้คือผู้พิชิตครั้งที่สอง ครั้งที่หนึ่งแล้วก็เป็นผู้พิชิต
เรายังมีแรงไหมน้องคิม
มี
ยอดจริงๆนี่ก็เดินมาถึงศาลาที่สองนะครับ ก็ตรงนี้เป็นจุดแวะพัก ถ้าเกิดฝนตกหรือว่าอะไรก็สามารถหลบที่นี่ได้ก่อน
เป็นสถานที่หลบภัยสำหรับนักประสบภัย
เดี๋ยวไปแล้วมั้ง
ต่อเลย
ไป
ไม่งั้นยุงกัด
หนูมีพัดลมนำทางของหนู
อีกครึ่งทาง
พัดลมจิ๋ว
เนี่ยได้ครึ่งนะจุดเนี้ย
ชันนี้ตลอดไหม
อะไรนะ
เอาไปครีม
ข้างบนจะง่ายกว่าตรงจุดแถวเนี้ยเดี๋ยวเลยตรงนี้ไปอีกหน่อยอ่ะ
น้องครีมหนีบหัวดีกว่ามั้ง
ก็จะง่าย
ไม่ชันเท่าไหร่หรอกแม่
อ่ะมาขึ้นไปเดี๋ยวเราก็
แค่นี้
จากศาลาที่สองเราก็ไปกันต่อนะครับ ค่อยๆเดินนะ
ถ้าใครไม่ไหวบอก
เอาที่แบบ ปลอดภัยลูก
แม่ระวังนะมันมีไอ้นี่อยู่ใช่
เนี่ย
มันมีไม่ใช่ไส้เดือนนี่ พยาธิอ่ะ
ดูนะครับ
มีพยาธิอยู่รอบนี้
อันนี้ ท่ายืนปกติแล้วก็อันนี้ด้านบนนะครับแบบชันแบบต้องปีนแบบสุดๆนะครับ
พยาธิตัว
เนี่ยนะครับครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ เราคืออะไร
เราคือหมูเด้ง
ประสบภัย
เฮ้ย เราคือผู้พิชิตภูเขาหญ้านะ
ประสบภัย ตอนลงจะลงยังไงก่อนเนี่ยไอทางที่โคตรจะชันๆอะ พี่เค้กเราก็ใช้
ตอนลงไม่ยากเท่าตอนขึ้นหรอกลูกตอนขึ้นมันวัดด้วยใจเลยอะกว่าเราจะไปถึงอะแต่ตอนลงยังไงก็ต้องลงให้ถึง
บอก
<laughs> ใช่ไหม <laughs> ตอนลงไม่เท่าตอนขึ้นหรอก ตอนขึ้นนี่ต้องใช้ใจวัดกันเลยว่าจะไปถึงไหม
ใจอย่างเดียว
อีกนิดเดียวก็จะถึงแล้ว
เรามาไกลมากแล้วจะถอยหลังกลับก็
อย่าเปิดตัวนะแม่ตรงนู้นไม่มีราวแล้วนะ
ใช่ไหม เสียเที่ยวเปล่าครั้งหน้ามาก็ต้องเริ่มใหม่ถ้าจะขึ้น จริงไหมแต่ถ้าเรามาแล้ว เรากั้นใจทีเดียวเลย
แม่ระวังมด
ไปให้ถึง
ไปแล้วเซ่
เราก็จะไปถึง
เฮ้ยมดเกาะขาหนูเต็มเลย
เพราะความสำเร็จไม่ได้มีให้กับคนที่ยอมแพ้อะไรง่ายๆจริงไหมเจ๊เค้ก
มาก็จะไม่ประสบความสำเร็จหรอกถ้าป๊าป๊าไม่ดัน ป๊าต้องคอยให้กำลังใจผลักดันอยู่เรื่อยๆ
ความสำเร็จเกิดจากความมุ่งมั่นและทุ่มเทระวังนะลูกตรงนี้ไม่มีอะไรกั้น เดินต้องระวังนะลูก เดินง่ายแต่ต้องระวังเพราะไม่มีอะไรกั้น ใกล้ถึงแล้วถึงโค้งนี้แล้วก็ขึ้นไปยิงไปตรงนี้เนี่ย
เร็ว
ถือว่าสุดยอดแล้วนะวันนี้มาถึงอะ แต่ละคนนี่แบบโอ้โหจิตใจมุ่งมั่นมากๆนะครับ
ลมได้มีแรง
แต่ละคนมีจิตใจที่มุ่งมั่นในการเดิน แล้วเราก็จะมา เป็นหนึ่งใน
ผู้ประสบภัย
ผู้พิชิต ยอดเขาย่านะครับ นี่แหละคือประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิต
เป็นผู้พิชิต เป็นผู้ประสบภัย
เราจะสามารถภูมิใจในตัวเราเองได้ว่า
เราเป็นผู้ประสบภัย
เราจะเป็นผู้ประสบภัยเอ้ยไม่ใช่
ขึ้นมาเร็วหญ้าเยอะมากเลยอะ
อ้าว ที่นี่ที่ไหนลูก ยอดอะไร
ยอดเขาหญ้า
ก็เขายาก
เออ ยาเยอะไหม
เยอะ
แม่กลัวกางเกงเลอะแม่ก็เลยให้
เอาลงเถอะลูกไม่เป็นไรหรอกกางเกงอะเอาขาลงเลยขากางเกง
อยากเอาจักจั่นไปทอดกินจัง น่าไปทอดกิน จับกิน ไหนจับกิน
ใกล้แล้วตรงเนี้ย
ไหนนี่มันจิ้งหรีด
เนี่ยพอเดินพ้นป่ากล้วยตรงเนี้ย
อันนี้จิ้งหรีดที่เรากินกัน
พอเลี้ยวขวาก็ถึงเลย ไป ลุย
แป๊บๆนี่ครึ่งปีแล้วนะ
ครับระหว่างทางก็จะมี ธรรมชาติให้ได้ ชมกันนะครับ นี่ก็จะเป็นเห็ดแต่ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นเห็ดอะไร
เห็ดหลินจือนะ
คล้ายๆเห็ดหลินจือ ไปกันต่อ เป็นไงความมุ่งมั่น และความทุ่มเท
น้ำตาจะไหลเลย
ทำให้เราเดินขึ้นมาถึงได้
ทำไมถึงน้ำตาจะไหลคะ
ถึง
นี่เดี๋ยว
แล้วเราก็จะรู้ว่า ตอนลงก็เหนื่อยเช่นกัน
เนี่ยบอลสีที่แม่รักเนี่ย
ไม่ไหน
เลยอะ
ไม่เป็นไรเปียกแล้ว เปียกแล้วคือเปียก
ก็ใช่ไงมา
ไปลุย
ลุย พูดเอ็น จับเข่าตรงนี้ไว้นะ
สองข้างทางก็มี ดอกไม้ป่านะครับ ให้ได้ดูชม ก็ถือเป็นสีสันของป่านะครับ นี่เราก็ เดี๋ยวไปดูนะครับ ว่าวิวด้านบนจะเป็นไง อันนี้ก็เป็นครั้งที่สองของเฮโอแล้วนะครับ
เห็นศาลาแล้ว
ใช่ถูกต้องแล้วลูก นี่ครับ ธรรมชาติที่นี่แบบ อุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ เป็นไงทำสำเร็จแล้วไหมเจ้ ครั้งหนึ่งที่ได้มา นี่เราก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักฐานยืนยันนะครับ ป้ายนี้ ฐานปฏิบัติการเขาย่านะครับนี่ครับ อันนี้ครับ ดูหน้าตาผู้พิชิตนะครับผู้พิชิตยอดเขาย่านะครับ
ผู้พิชิตครั้งที่สอง
เนี่ย มาถึงกันแล้วนะครับ
สองคนนี้ผู้พิชิตครั้งที่หนึ่ง
ก็ไม่ยากไม่ง่ายนะครับดูระดับความสูงนะครับ
เฮ้ยแม่มีคนเขียนอะไรไว้ด้วย
ระดับความสูงที่นี่ก็คือ
เนี่ยตรงนี้
1,305 เมตรนะครับ ความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง
เต้นหมูเฮล หมูเฮลหมูเฮลหมูเฮล
เฮ้ยแม่ นั่นน่ะทุ่งกังหันลมที่เราไปนั่นน่ะ
ใช่เนี่ยจุดที่เราอยู่นี่คือสูงที่สุดของเขาค้อแล้ว เนี่ย
เบรกขึ้นขวด
ป๊าป๊า เออ จานนะ
ใครจะขึ้นมาที่นี่ก็เตรียมพกน้ำมาด้วยนะครับ
เฮ้ยยังไม่สูงที่สุดว่ะ สูงสุดในเขาลูกนู้น เฮ้ยกลับแล้วมั้งเฮียเมฆมาแล้วว่ะ
ก็คืออันนี้เขาเรียกเขาย่าไง
อืม
ก็นั่นแหละเขาย่าน่ะคือจุดที่สูงที่สุด ก็คือเขาลูกเดียวกันนี่แหละ
เอาไปแล้วป่ะ
ไป
เดี๋ยวฝนตกปะ แต่เขาไม่ได้ทำทางไปขึ้นนู่นใช่ไหม
เรามาพิชิตแล้ว อย่างน้อยก็มาเห็นด้วยตาสองตาของตัวเองว่าเนี่ยนะ ครั้งหนึ่งเราเคย ขึ้นมาถึง
หลังจากที่นั่งพักสักแป๊บหนึ่งเราก็เดินทางกลับกันแล้วนะครับ และคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ให้เฮียโอด้วยนะครับ บ๊ายบาย เฮียโอ๋ออนทัวร์ เพราะชีวิตคือการเดินทาง